มป์ของ Lodi X Next Idol คือวง FEVER ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับวง FEVER ครับ ตำแหน่งแชมป์ของ Lodi X Next Idol ครับ เป็นของพวกคุณแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าทำไม ทำยังไงก็ไม่หาย สิ่งที่เป็นฉัน ไม่รู้ให้เข้าใจ ให้ฉันเป็นไป อย่างที่ฉันฝัน ที่ไม่นานมันจะผ่านพ้นไป I know the feeling I know the feeling I know นี่แหละที่เขาเรียกว่าความเสียใจ Don't you be underground Going underground Going underground Going underground ว่าจะอยู่ไหนเปิดใจของเธอ ฉันไม่ไปไหนใจตัวเธอต้องตัดโดยประโยคนั้น Tell me now, let the past run out of your mind. Say baby ขอให้ฉันเข้าไปถึงเธอสักที Tell me baby เพราะฉัน ฉันไม่ไปไหนก็เพราะฉันเธอทุกๆคำที่เก็บไว้ I want to feel the open sky. I want to stay, don't want your life. พอแล้วตื่นเต้น บอกตรงๆว่าไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้เลยอะ เคยคิดว่าทุกคนจะเกลียดกันไปแล้วซะอีก ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะพวกเราตั้งใจกันมากๆจริงๆวันนี้ แล้วก็ยังมีโชว์แล้วก็มีกิจกรรมอีกมากมายให้ทุกคนร่วมกันนะคะ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆค่ะ คือหลังเวทีนี่คือสั่นแบบจะไม่ไหวแล้ว แต่ว่าก็คือการอยู่ต่อหน้าคนก็เป็นอะไรที่หนูกลัวมากที่สุดแล้วแล้วแต่ว่าเสียงเชียร์ทุกคนอ่ะทำให้หนูสู้ขึ้นมาแล้วก็มีแรงเต้นจนจบเพลงได้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ตื่นเต้นอะ <laughs> ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ดีใจที่เจอทุกๆคนด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
วันนี้ก็จะไม่ร้องไห้นะคะ พยายามจะไม่ร้องไห้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าบิวให้ร้องนะคะ ก็เพราะว่าวันนี้เป็น stage แรกของพวกเรานะคะ อาจจะมีข้อผิดพลาดไปบ้าง หรือว่าอาจจะมีเต้นผิด มีตื่นเต้นกันไปบ้าง ก็มันเราก็ไม่ต้องก็ขอให้ดู ใจเย็นใจเย็นเอาค่ะ ก็ขอให้ติดตามดู stage ของพวกเราต่อๆไป เราขอให้คำสัญญาว่าเราจะพัฒนาให้ดีมากขึ้นทั้งร้องทั้งเต้นและทุกๆอย่างค่ะ ก็ ฝาก member ทั้ง สิบสอง คนแล้วก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ ขอช่องว่างในใจทุกคนให้ FEVER ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เราหนูหนูเป็นคนที่ทำอะไรไม่เก่งสักอย่าง ทั้งเต้นทั้งร้องก็ทำไม่ไม่ดีเลยอะ ขนาดทำขนมในเพจยังพังเลย แต่ว่า หนูก็ตัดสินใจมาทำ ด้านนี้ หนูตัดสินใจมาเป็นไอดอลค่ะ หนูดีใจมากเลยที่ทุกคนมาดูเยอะขนาดนี้ในวันแรก หนูอยากได้ยินเสียงเชียร์ของทุกคนอีกครั้งค่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะไม่ร้องไห้แต่ยืนข้างคนที่ร้องไห้ทั้งคู่เลยนะคะ
และแน่นอนคุณจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับไอดอลทุกๆวงเลยครับ
FEVER ค่ะก็ทำให้แบบ เครียดแล้วก็ตอนแรกก็กังวลว่าถ้าเราได้จริงๆเราเหมาะสมที่จะได้ยืนตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะหนูก็รู้สึกว่าขอบคุณแล้วก็ดีใจที่ได้ยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
มาเป็นใครกันเถอ